Money Channel.
Read Around
Se nous pour nous rendre inséparables. On avance au fil du temps, au gré du vent. On vit au jour le jour.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับพบกับเราสองคนในรายการ Read Aloud นะคะ รายการที่จะนำคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการอ่านค่ะ
วันนี้นะคะเราเปิดรายการมาด้วยเรื่องราวของรางวัลชมนาถนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อนักเขียนหญิงโดยเฉพาะค่ะ ในการส่งผลงานเขียนเข้าร่วมประกวดค่ะ
ค่ะ โดยผู้จัดโครงการนะคะได้ให้ความเห็นว่านักเขียนหญิงนั้นมีทัศนคติมุมมองและความคิดที่ละเอียดอ่อนต่อสิ่งรอบข้างมากกว่านักเขียนชายค่ะ
ด้วยเหตุนี้นะคะจึงเป็นการริเริ่มโครงการประกวดผลงานเขียนนะคะ โดยให้ชื่อว่าชมนาถค่ะ ซึ่งเป็นชื่อดอกไม้อันแสดงถึงความอ่อนหวานของผู้หญิงค่ะ
ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ โครงการได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วค่ะ โดยเปิดโอกาสให้ทั้งนักเขียนอาชีพ และก็นักเขียนหน้าใหม่นะคะ ได้ส่งผลงานเข้าประกวดกันค่ะ
โดยผู้จัดงานนะคะได้กำหนดหัวข้องานเขียนที่จะส่งเข้าประกวดนะคะ คือ non-fiction หรืองานเขียนประเภทสารคดีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีผู้สนใจนะคะ ส่งงานเขียนเนี่ยเข้าร่วมประกวดถึง 13 เรื่องด้วยกันค่ะ
และจากการคัดเลือกของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ก็ได้ตัดสินให้หนังสือทั้ง3เล่ม3เรื่องนี้นะคะ เข้ารอบรางวัลชมนาถค่ะ
โดยทั้ง 3 เรื่องนี้นะคะจะมีเพียงเรื่องเดียวค่ะ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติจากเวทีชมนาถ Non-Fiction ค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ ทางรายการของเราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศในงานตัดสินรางวัลชมนาถมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
อ่
เรา หลีกเลี่ยงนะฮะ ทางที่จะเป็นนวนิยายเพราะว่า หรืองานประเภท fiction เพราะว่าเนื่องจากว่า มีคนทำมากอยู่แล้ว นะฮะ เราจะเน้น non fiction ก็คือทำอะไรมันต้องทำ เหมือนกับโบราณว่า ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเถิดให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล นะฮะ งั้น ผมก็เห็นว่า มีการประกวดรางวัลประเภท fiction มากอยู่แล้ว นะฮะแล้วเมื่อได้รับคำแนะนำอย่างนี้เราก็เน้นเลยว่าต่อไปนี้ชมนาถจะเน้น non fiction อย่างเดียวและจะเป็น the best of non fiction นะฮะ ซึ่งอาจจะ กินความหมายกว้างกว่าคำว่าสารคดีด้วยซ้ำ นะฮะ งั้นจะเป็นสโลแกนของโครงการเลยว่า ภายใต้โลโก้ของชมนาถจะมีคำว่า the best of non-fiction
เรียกได้ว่าเวทีนี้นะคะเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้นักเขียนหญิงได้แสดงฝีมือนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการสนับสนุนนะคะผลงานเขียนของนักเขียนไทยค่ะให้เป็นที่รู้จักกับชาวต่างชาติมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
และหนังสือเล่มที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ นอกจากจะได้รับการตีพิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ก็ยังได้รับการตีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษอีกด้วยค่ะ
ฟังแล้วตื่นเต้นจังเลยนะคะพี่ย่อมนุงนิงชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่าใครที่จะได้คว้ารางวัลชนะเลิศนี้ไปครองค่ะ
ค่ะ ใจเย็นๆก่อนค่ะ ยังไงเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาติดตามกันต่อค่ะ